ครับวันนี้จะมาส่งงานครับ ตัวนี้เป็นกำคอไม้ประดู่ สองระบบครับ ยิงนกยิงปลาครับ รางมีเนียมครับ ใส่ลูกแปดมิลครับ ลายก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับ ลูกแปดมิลครับชุดยิงครับ เวลาจะเปลี่ยนยางแล้วก็ถอดชุดนี้ออกเป็นยางยิงปลาครับตัวนี้เป็นชุดยิงสไลด์ครับ ชุดนี้ก็ฝังแม่เหล็กครับ เดี๋ยวจะมาลองยิงให้ดูเป้าครับ ประมาณ เจ็ดเมตรครับ เจ็ดแปดเมตร ขึ้นยางครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะฝังแม่เหล็กครับ เป็นลูกกลมแปดมิลครับ ใส่จากปลายกระบอก ใส่เวลาใส่ ลูกก็จะไม่หลุดครับ แล้วเราติดแม่เหล็กครับ มาลองยิงให้ดูครับ หล่นหมดเลย <laughs> สามลูก เอาเป้าขึ้นครับ เดี๋ยวลองลองยิงสามลูกครับ ขึ้นยาง ใส่ลูกครับแปดมิล ลูกกลมแปดมิลครับ ยิงฝา สีดำครับ อยากแรงก็เพิ่มยางอีกครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับสามลูกครับ เป็นแม่นครับ สนใจก็สั่งได้ครับ ตัวนี้พร้อมยิงก็อยู่ที่ สามพันเก้าร้อย รวมส่งครับ อุปกรณ์พร้อมยิงครับ แถมชุดยิงนกยิงปลาให้ครับ ครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ช่างน้อย ศาลายาด้วยครับขอบคุณครับ